สวัสดีครับ เจอกันแล้วนะครับกับพวกเรา Movie Empire ผมบอสนะครับ
ผมต้นนะครับ
อ่าวันนี้เป็นวันสบายๆอีกเช่นเคย
อ่าครับผม
จะมาชวนคุยกันเรื่องฉากที่ประทับใจ
อ่าฉาก
ฉากในดวงใจนั่นเอง
อืมซึ่งฉากพวกนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนฉากภาพจำเกี่ยวกับภาพยนตร์นั้นๆที่มันช่วยให้เราจำภาพยนตร์เรื่องนั้นได้อะไรได้
ประทับใจเป็นพิเศษไง
อ่าใช่ครับ
อ่ะมีสาระก่อนไหม
อ่าก็ได้ครับซึ่งไอ้นี่ผมก็ไปหามาว่าไอ้ฉากพวกเนี้ยเขาสร้างมาเพื่ออะไรทำไมหนังแต่ละเรื่องมันต้องมีฉากที่เป็นภาพจำอย่างประเด็นแรกๆเลยก็คือสร้างขึ้นมาเพื่อดึงดูดความสนใจและสร้างอารมณ์ร่วมให้กับผู้ชมนะฮะซึ่งฉากที่น่าจดจำมักจะโดดเด่นสะดุดตาและกระตุ้นอารมณ์ของผู้ชมฉากเหล่านี้อาจจะเป็นฉากแอคชั่นที่น่าตื่นเต้นฉากตลกขบขันฉากโรแมนติกที่ซึ้งกินใจหรือฉากเศร้าสะเทือนอารมณ์ฉากเหล่านี้จะดึงดูดความสนใจของผู้ชมทำให้พวกเขามีส่วนร่วมกับภาพยนตร์และเรื่องราวจนสามารถมีภาพจำเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนั้นๆได้
มาเริ่มฉากที่น่าประทับใจของเราดีกว่า
อ่า
สาระเยอะไปแล้วพี่สมองไหลแล้วเจอสาระต้นไป
<chuckles>
มาเรามาไร้สาระดีกว่า
อ่าได้ฮะ
สำหรับพี่เลยนะ ฉากที่พี่ประทับใจเป็นอันดับต้นๆในชีวิตเลยนะ
อืม
คือเรื่อง A Knight's Tale
อ่าครับผม
ที่เล่นโดย Heath Ledger เมื่อปีสองพันหนึ่ง
อืม
เรื่องมันเกี่ยวกับว่า
ฮะ
โกโลโกโสเลยคนหนึ่ง
อืม
เอ่อกับเพื่อนของเขาอยากที่จะแบบหาเงินเลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยไปปลอมตัวเนี่ยเป็นอัศวิน
อืม
แล้วก็ไปลงแข่งเขาเรียกว่าสู้ด้วยทวนอ่ะเคยเห็นไหมขี่ม้า
อ่า อ่า
แล้วก็เอาทวนทิ่มกันอ่ะ
อ่าแทงแทงกันมา
เออ
อ่านึกออกอยู่ฮะ
นั่นแหละมันก็คือเป็นเรื่องของการปลอมตัว
อ่า
ไปเป็นอัศวินเพื่อแข่ง
อืม อ่า
มันก็มีแบบการใช้ชีวิตพระเอกก็ไอไปจีบลูกขุนนางสวยๆอะไร
อ่า
เออเหมือนเรื่องราวตามชื่อเรื่องเลยเรื่องเล่าหรือนิทานสำหรับอัศวิน
อ่า
เออเรื่องเล่านิทานอัศวินซึ่งฉากที่พี่ประทับใจคือเนี่ยตอนหลังตอนท้ายของเรื่อง พระเอกมันโดนจับได้
อืม
ว่ามันโกหก
อ่าฮะ
คือโทษมันหนักมากอะปลอมตัวเป็นชนชั้นสูงอะมันก็โดนแบบที่เมื่อก่อนที่เขาจะมีที่มันต้องล็อกคอกับล็อกแขนอะ
อืม อ่าฮะ
เออเขาเรียกว่าขื่อประจานปะ
อ่าประมาณนั้นขึงไว้อะ
เออ เออประมาณนั้นอะเออแล้วทีนี้มันก็แบบงีดแล้วอะชีวิตมันคือจบละ
อ่า
เออแล้วมันก็มีเจ้าชายของเมืองเจ้าชายเอ็ดเวิร์ด
อ่าฮะ
มาช่วย
อืม
ต้องเล่าแบบว่าคือก่อนหน้านั้นตอนที่มันยังปลอมเป็นอัศวินอยู่อะเออแล้วไอ้เอ็ดเวิร์ดมันก็แบบอยากจะประลองม้าอยากจะประลองทวนด้วยอะแต่ว่ามันเป็นชนชั้นสูงมันเป็นแบบราชวงศ์ไง
อืม อืม
มันแบบพอใครรู้ว่าเจ้าชายมาประลองเนี้ยไม่ก็ชิงยอมแพ้ชิงยอมแพ้เออ
<chuckles>
แต่พระเอกมันไม่สนไงพระเอกมันเห็นแบบเอ้ยเจ้าชายอยากประลองได้จัดให้ไอ้คนก่อนหน้าแม่งยอมพระเอกก็
อ่า อืม
ไม่เป็นไรกูสู้แล้วกูซัดกันตุ้มเจ้าชายมันก็ประทับใจพระเอก
อ่า อืม
ว่าแบบเฮ้ย ขอบคุณที่แบบว่าอย่างน้อยก็ให้มันได้สนุกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
เออไปคนอื่นแม่งยอมแพ้หมดเลย
หนีไปหมดแล้ว
เออยอมแพ้หมดเลยอะไรเงี้ยไม่ไม่กล้าประลองกับเจ้าชายพอตอนปัจจุบันพระเอกโดนล็อกอยู่เจ้าชายมันก็มาช่วยเว้ยแล้วมันก็พูดประโยคเด็ดเท่ๆเลย
อืม ฮะ อ่า
บอกว่าเอ้ยเรานี่เหมือนกันเลยนะ
ฮะ
เออแซงทำไปในสิ่งที่เราไม่ได้เป็น
อืม
เออคนนึงแบบแซงไปเป็นประลองเนี้ย
อ่า
คนนึงคนธรรมดาแซงไปเป็นอัศวิน
อ่า
บอกอีกว่าเนี่ยต่อให้ เราไม่รู้จักเจ้าเลยสักแม้แต่นิดเดียวแต่เห็นแค่คนใกล้ตัวเจ้ารักเจ้าก็รู้แล้วว่าเป็นคนยังไงเพราะว่าตอนที่พระเอกมาโดนขึงประจานคนอื่นมันก็มาปาของใส่อะไรเงี้ยเออพวกเพื่อนเพื่อนพระเอกมันก็แบบมาคอยปกป้อง
อ่า อ่า กันให้อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่แล้วสุดท้ายมันก็ตอแหลให้บอกว่าเออเนี่ยคนส่วนตัวสืบมาแล้วว่าพระเอกมีเชื้อสายจากอัศวินเก่าแก่แล้วมันก็แต่งตั้งพระเอกเป็นอัศวิน
อ่า อ๋อ
เออแล้วก็ให้พระเอกไปดวลสู้กับผู้ร้ายต่อ
อ่า
เออฉากนี้แม่งดีมาก
อ่า
ประทับใจสุดๆสร้างแรงบันดาลใจได้มาก
ฮะ
ว่าเราต้องตอแหล
ต้องใช้ความกล้าเออความกล้าในการทำอะไร
เอาใช่เหรอเอาไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอเอานึกว่าต้องแบบต้องตอแหลก่อนแล้วชีวิตจะดีขึ้น
อ่าครับผม
อย่างน้อยต้องโกหกก่อน
อ่า
<laughs> แล้วแล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าชายมาช่วย
ใช่
<laughs> ไม่ใช่เหรออันนี้คือเรียนรู้มาเอ้ยนี่พี่เรียนรู้มาผิดประเด็นหมดแล้วนะ
<laughs> ต้องใช้ความกล้าสิ
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้คิดถึงความกล้ามามาเลยนะเดี๋ยวโอเคพลาดพลาดพลาดโทษโทษโทษ
อ่าแล้วของผมครับต้องบอกว่าของผมมันมีแต่แบบจากหนังตลกแล้วกัน
อ่าเป็นคนเฮฮาเนี่ย
อ่าใช่อันนี้มันเป็นแบบภาพจำของผมเป็นฉากที่รู้สึกว่าตลกมากๆในการดูครั้งแรกของผมเลยก็คือจากเรื่อง twenty-two Jump Street ฮะอ่าเรื่องนี้ก็คือไอ้เป็นไอ้ตำรวจสองสายลับที่มันต้องปลอมตัวเข้าไปในมหาลัยใช่ไหมฮะ
อืม
อ่าแล้วมันจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่มันชื่อว่าชมิด
อืม
ซึ่งแสดงโดยโจนาฮิลเนี่ยมันก็แบบ ไปคุยกับหัวหน้ามันที่ชื่อว่าผู้กองดิกสันว่ามันชอบสาวคนหนึ่งมาก
อืม อืม
ไอ้ผู้กองนี่ก็เชียร์ว่าไอ้นี่มันไม่มีแฟนสักทีเดี๋ยวจีบเลยได้กันยังนายต้องพาเขาแบบเชียร์ทุกอย่าง แล้วสุดท้ายมันก็มาเฉลยว่า
เป็นลูก
คนที่จีบเออคนที่จีบก็คือลูกสาวของผู้กองเองแล้วแบบหน้าผู้กองมันเปลี่ยนแบบ จ้องแบบหืม
พี่นึกออก
จะกินไม่ได้เออแบบ
พี่นึกออกฉากนี้ละ
ผมหาหน้าผู้กองมากแบบโอ้จะรั่วแบบ
ไอ้เรื่องไอ้รู้ว่าฉากนี้พี่ก็ชอบ
ฮะ
รู้ว่าพี่รู้อะไร
รั่วอะไร
ไอ้แชนนิงไททัมอะ
อ่ะ
ที่แม่งเต้นรอบออฟฟิศแล้วบอกว่าชมิดล่อลูกกองชมิดล่อลูกกอง
<laughs> รั่วจริงเหรอ
ไอ้เหี้ยกูไม่ไหว
แล้วหน้าผู้กองมันแบบ
โอ้กูไม่ไหวเดี๋ยวชมิดล่อลูกกองชมิดล่อแล้วก็เต้นไปที่ว่าตะโกนรอบออฟฟิศเลยเหี้ย
เออ เพราะตอนแรกผู้กองนี่แบบโคตรเชียร์
แม่งแม่งเลวจริงๆฉากนี้แม่งเลวมาก
เชียร์สุดท้ายแม่งพอรู้รู้ตัวเองที่ไปไม่เป็นเลย
ฉากนี้แม่ง
รั่วจัด
แม่งเลวจริง
ใช่ฮะ
เออกูนึกออกเลยชีวิตล่อลูกซองเลยเชียร์ ปัด
รั่วจัด
โอเคหมดแค่นี้เหรอเนี่ย
อ่ะ
ของกูนี่เล่าอย่างยาวของมึงนี่สั้นเลยนะ
เน้นเป็นฉากๆไปเลย
อ่าถ้างั้นขอไปที่สาระเพิ่มเติมว่า
อ่า
อย่างเรื่อง World War Z
อ่า
ฉากเด็ดๆอ่ะมันคือการพัฒนาตัวละคร
อ่าครับผม
คือจะเห็นได้ตลอดทั้งเรื่องเลยนะว่า ตัวละครของพระเอกเนี่ยมันได้ปูไปว่าเอ้ยไอเนี่ยคนหลายคนพูดแล้วไอเนี่ยมันเก่งมาก
อืม
มันแบบสืบเรื่องสงครามได้จนถึงต้นตอเป็นคนที่มีไหวพริบแบบสุดยอดโคตรเก่ง
อ่าฮะ
ซึ่งในหนังหลายๆเรื่องอ่ะมันก็ชอบโม้แบบนี้ถูก
อ่าใช่
แต่ว่ามันเวลามันเขียนบทออกมามันเขียนมาโง่
อ่ามันไม่ได้เล่าว่ามันเก่ง
มัน เออ แล้วก็แบบไม่ได้แสดงให้มันเห็นว่ามันเก่งถูกป่ะแต่เรื่องเนี้ยมันมาตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วว่าพระเอกอ่ะมีไหวพริบ
ได้ยังไง อ่า อืม
ที่ดีตัดสินใจที่ ดีทั้งเรื่อง
อา
ฉากเด็ดๆก็แบบพอซอมบี้โดนกัดใช่ไหมพระเอกหันไปมองตลอดเวลาแล้วก็นับเวลาว่าเอ้ยกี่วิ
อืม
มันถึงกลายร่าง
อืม
กลายเป็นซอมบี้
อา
แบบเห็นตั้งแต่ไม่กี่วินาทีแรกของเรื่องก็เฮ้ยไอ้นี่มัน
อา คิดรอบคอบ
เออไอ้นี่มันสังเกต
อา
มันเก่งเออแล้วสักพักก็พอไปถึงตอนที่สู้กับซอมบี้เลือดซอมบี้เข้าปาก
อะฮะ
พี่เอกก็ตัดสินใจไปยืนนับเลยแล้วก็ไปยืนขอบตึกเลย
อืม
คือกะว่าถ้าแบบ ตึกเดียวก็คือโดด
อา
เออครอบครัวจะได้ปลอดภัย
อา
ก็เห็นอีกเห็นถึงการตัดสินใจ
การคิดของมัน
เออการตัดสินใจที่แบบเด็ดขาดอะว่าอะไรถูกต้องอะไรดีที่สุดเป็นการพัฒนาตัวละครที่ล้ำลึกมันก็ยังพอเรื่องไปอีกละครตัวอื่นมันก็โม้ให้พระเอกอีกว่าพระเอกมันเก่งจัดๆเลย
อืม อะฮะ อืม
แล้วยิ่งดำเนินไปเนี่ยมันก็มีฉากดีๆเยอะมากอย่างเช่นฉากบนเครื่องบินที่พระเอกก็ตัดสินใจที่จะโยนระเบิดคือก่อนหน้านั้นอ่ะมันเห็นเลยนะเว้ยว่าพระเอกมองรอบด้านเลยว่าแบบมีทางอื่นอีกไหม
อะฮะ
เออให้เห็นเลยว่ามีทางอื่นอีกไหมสุดท้ายก็ไม่มีมันก็ต้องเรื่องตัดสินใจที่โยนระเบิดเสี่ยงไปการตัดสินใจที่แบบเด็ดขาดอีก
อา
เออแล้วเหมือนเหมือนแม้แต่ตอนที่ตัวเพื่อนมันผู้คู่หูผู้หญิงมันโดนกัดที่แขนมันก็ตัดสินใจตัดแขนออกทันที
อะฮะ อา
เออแล้ว
ไม่คิดนาน
เออไม่แทบไม่คิดเลย
อืม
แล้วก็แบบผู้หญิงมันถามว่ารู้เหรอว่าตัดแล้วจะหายบอกมันไม่รู้
อืม
ก็แค่ตัดสินใจ
อามันน่าจะดีกว่า <chuckles> แบบปล่อยให้เป็นอย่างงั้นน่ะ
เออ ใช่ตัดสินใจอย่างรวดเร็ว
อา
แล้วก็บางทางเรื่องก็เห็นอีกว่าพระเอกมันก็สังเกตเห็นตลอดว่าเอ้ยซอมบี้มันมีจุดอ่อนอะไรเอ้ยมันไม่กัดคนป่วยเลยนี่หว่ามันมองมันตลอดหนังให้ให้ได้เห็นตลอดว่าพระเอกมันสังเกตอยู่ตลอดเวลามันการเล่าตัวละครที่ดีแล้วแบบแทบจะกลายเป็นว่าพี่กับโฟกัสทุกๆฉากที่พระเอกมันแสดงการสังเกตแสดงการตัดสินใจกลายเป็นฉากที่แบบพี่จดจำได้หมดว่ามันตัดสินใจอะไรบ้างเป็นฉากที่ประทับใจอยู่เสมอเลย
อืม อา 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 ได้เห็นการพัฒนาของตัวละครที่ดีอืม
เออ จากที่มันโม้มาทั้งเรื่องอ่ะ
อา
เออมันเก่งจริง
อาทำได้จริง
มันทำได้จริงนี่เลย
อาครับผม
World War Z เป็นเรื่องที่พี่ประทับใจแล้วก็มีฉากที่ประทับใจแบบละป้ายไปหมดเลย
อา
เออโดยที่ฉากส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ความสามารถของพระเอกนั่นแหละ
อะฮะ
ดีพี่ชอบ
ครับผม
อืม
มาแล้วมาที่ผมบ้างอันนี้
กูจริงจังทุกอันส่วนมึงก็จะหลุดทุกอันเห็นปะ
ใช่เพราะอันนี้ผมบอกเลยว่าฉากนี้ก็คือเพื่อความบันเทิงล้วนๆเลย
วันนี้วันนี้นี่เรากลับได้กันเหรอวะ
<chuckles> อาจจะเป็นอย่างนั้น
วันนี้คือกูมาเวจริงจัง
เพราะว่านึกฉากที่แบบประทับใจติดอยู่ในหัวเนี่ยผมนึกฉากดีๆไม่ออกเลยนึกแต่ฉากพวกเนี้ย
เออ
แบบอ่าจากของผมอันนี้มาจากเรื่องอากายฮะที่เพิ่งเข้าฉายไปได้ไม่นานที่มันเป็นหนังสายลับที่เล่นโดยเฮนรี่เควิลอ่า
เออ ที่เจ๊งอะนะ
อ่าใช่เจ๊งแล้วก็โดนคำวิจารณ์ยับยับเลย
ยับหมาเลยเห็นละ
แต่ว่าฉากนี้มันเป็น ทำให้ผมมองหนังเรื่องนี้ดีขึ้น
อ่านี่คือ
เพราะว่าฉากนี้บางทีมันเหมือนหลุดธีมจากหนังเลยว่าฉากนี้มันเป็นฉากระเบิดควันนะที่พระเอกนางเอกมันใช้ระเบิดควันแล้วมันเล่นสีมันมันเล่นแบบเต้นสเก็ตกันสองคนมันจีบกันอ่ะจีบกันท่ามกลางระเบิดควันแล้วคนหนึ่งก็บุกมายิงแล้วมันก็โชว์เหมือนทักษะความเก่งของสายลับว่าตีลังกายิงแล้วก็โชว์เหมือนเต้นลีลาศไปก็จัดการผู้ร้ายไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วฉากมันสวยมากเลย
สรุปว่าฉากมันสวยจัดใช่ไหม
สวยจัดแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันดีไซน์มาดีเหมือนฉากนี้มันหลุดโทนออกมาจากเรื่องเลยอะ
เอ้ยแต่เรื่องมันโทนมันฉูดฉาดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
มันฉูดฉาดแต่ว่าไอฉากนี้มันมาเป็น musical เลยฉาก
เพราะเพราะแค่โปสเตอร์กูก็นึกว่า musical แล้วนะเรื่องเนี้ย
นะฮะ
เออน่าสนใจเลย
แล้วมันเรารู้ว่ามันดีไซน์มาดีแบบฉากนี้มันเออมันทำให้เห็นว่าสนุกแล้วเห็นว่าตัวละครนี้มันอ่ามันมีภูมิหลังด้วยกันจริงมันเคยทำอะไรด้วยกันมาก่อนจริงอะไรเงี้ย
เรื่องนี้พี่ยังไม่ได้ดูแต่แต่เดี๋ยวจะลองไปดู
อ่าลองไปดูมันจะมีอะไรที่มันน่าหงุดหงิดบ้างแต่มันก็มีส่วนที่ดีอยู่
อืมเพราะเห็นโดนสับแหลกไปหน่อย
อ่า
พอสับแหลกพี่ก็เอ้ยเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน
เพราะว่าที่โดนสับก็เพราะว่าใช้เฮนรี่มาไม่คุ้มเลย
เฮนรี่ช่วงนี้แม่งดวงตกเนี่ย
อ่า
ตั้งแต่มึงไปจับ The Witcher เนี่ยดวง
<laughs>
ดิ่งเป็นผีพุ่งใต้เลยชิบหาย
ตอนแรกนึกว่าจะขาขึ้นของเขาอะเนี่ย
เออขาลงอย่างเดียวเลย
อ่า
อ่ะงั้นของพี่ ของพี่ก็มีเหมือนกัน
ครับผม
อันนี้สบายสบายบ้าง The Lord of the Ring
อืม
The Two Tower
อ่า
ก็มีอยู่ไม่กี่ฉากหรอก
อ่า
ฉากที่ ออกรับหมื่น
อ่าฮะ
ล้อมพวกพระเอก
อ่า
แล้วก็บอกว่าขี่ม้าไปกับข้า
เออ
โคตรเบียวเลยกูอยากชอบ
แล้วก็ฝ่าว่ะเท่จัด
เออแล้วก็ฝากมาแบบสู้ตายอ่ะแม่งเบียวชิบหาย
อ่า
แล้วพอเบียวเสร็จก็มองไป นึกถึงคำแกนดาฟ
นะครับ
บอกว่าเช้าของวันเท่าไหร่วันที่เจ็ด
นะครับ
ไอ้มองขึ้นไปเส้นขอบฟ้า
อืม
นะก็จะเห็นแกนดาฟมันขี่ม้าอยู่แล้วก็แล้วก็ตามโรฮิรีมา
อ่า
แล้วแกนดาฟมันก็เออแต่แกนดาฟมันก็พูดว่าเออเทโอเดน
มา มามา
king stand alone
เออ
ราชาเทโอเดนยืนโดดเดี่ยว
อืม
โรฮิรีมันก็บอกไม่แล้วก็แม่ก็แบบ to the king
อ่า
โอ้กูกรี๊ดเลยเฮีย
The <laughs> King ริฟสุดจริง
เออกูกูกรี๊ดเลยร้องอ้าทันที
แต่เรียกว่า The Lord นี่มีฉากนี่น่าจดจำหลายฉากเหลือเกิน
อืม
อย่างภาคแรกก็ไอ้ You Shall Not Pass
เอออยู่ชาวดาวพายก็ดี
อ่า ส่วนภาคสามก็ฉากที่ไอ้มันลงเรือมาแล้วมาด้วยกองทัพนั่นน่ะที่พวกอารากอนพวก
อ๋อไอกองทัพบัคอะนะ
อ่าฮะ
พี่เอาจริงพี่ไม่ค่อยชอบกองทัพบัคเลยมันมันทำให้พี่รู้สึกว่าเอ๊ะมันโกงกันไป
<laughs> โกงมากแบบมาตอนจบอดีนะที่มามาท้าย
ดูตลอดแล้วกูรู้สึกเซ็งๆตรงไอกองทัพบัคเนี่ยแหละแม่ง
ๆออกแม่งกระจอก
แม่งออกทำไงได้อะออกบอกไอ้เหี้ยมึงมึงโกงกูอะ
<laughs> กูตีมันก็ไม่ได้
เออมึงโกงกูมึงตีกูได้ฝั่งเดียวเนี่ย
อืม หรือฉากนี้ไงที่แบบข้าไม่ใช่บุรุษ
ไอ้แต่นั้นมันเท่อยู่แล้ว
อ่า
อันนั้นอันนั้นมันเท่อยู่แล้วไอ้แต่ฉากเนี้ยมันหลายๆคนมันคิดว่ามัน woke นะเว้ยแต่ที่ความจริงมันไม่ใช่
อืม
มันเป็นการเล่นคำภาษาอังกฤษ
อ่า
เออ men ในความหมายของไอ้เหี้ยตัวนาสกูลมันพูดอ่ะมัน men คือแปลว่ามนุษย์
อ่าแต่มีมนุษย์คนใดฆ่าข้าได้
เออ เออแต่ว่าไอ้ตัว เลเว่นอ่ะมันชื่ออะไรนะคงลืมละ
ผมก็จำไม่จำไม่ชัวร์เหมือนกัน
นั่นแหละตัวผู้หญิงคนนั้นน่ะมันก็พูดกับว่ามันไม่ใช่ผู้ชาย
อ่า
คือมันเป็นการเล่นคำเฉย
เอาเป็น Lost in Translation ว่าแปลคนละความหมายกัน
ๆเออเป็นการเล่นพี่ว่ามันก็คงเข้าใจแหละแต่มันแค่เล่นคำกันเฉยๆเออมันก็ลอยคำไอ้นาสกูลมันอาจจะบอกกูไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
อ่า อ่า อะไรก็แมนเป็นผู้ชายได้เหมือนกันก็เล่น อันนี้อาจจะเป็นช่องโหว่คำสาปไง
ถ้าได้เป็นสมัยนี้ก็แซวว่านี่มึงหาว่ากูเซ็กซิสอย่างนั้นเหรอ
<laughs>
มึงหาว่ากูเหยียดเพศนี่หว่า
อ่า
บอกไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเว้ย
<laughs>
เออได้ฮาอยู่ได้ฮา
อ่า
คนสมัยนี้เขาก็พอเข้าใจมันก็ฮาอยู่
อ่าครับผม
อีกอันหนึ่งคุณต้น
อ่าอันนี้อันนี้เป็นฉากที่เรียกว่าเป็นฉาก cameo การ cameo ที่ผมชอบที่สุดแล้วกัน
อืม
ไอฉากนี้มาจากเรื่อง Ghosted ต้องขอเตือนว่ามันจะมี spoil แล้วกันถ้าใครแบบไม่อยากรู้ spoil ก็ลองไปดูกันเองเพราะว่ามันผมรู้สึกว่าผมดูแล้วผมชอบมากการ cameo แบบนี้เพราะหนังเรื่องนี้มันนำแสดงโดยเอ่อคริสอีแวนกับเอนาเดออาร์มาสแล้วพอใช้คริสอีแวนอย่างนี้ใช่ไหมมันจะมีฉากหนึ่งที่พระเอกนางเอกมันต้องหลบหนีแล้วมันโดนเหมือนองค์กรนักฆ่าส่งนักฆ่ามาตามไล่ฆ่าและ
spoil ใช่ไหมนี่
spoil อ่ะ
spoil นะครับระวังไว้
อ่าไล่เพื่อนนักฆ่าที่มันมาก็คือแก๊งเพื่อนเก่ากัปตันอเมริกามาหมดเลย
ใครบ้างวะ
พวกไอไอแซมวิลสันอะไรอย่างงี้เซบาสเตียนสแตนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมันจะเล่นคำแบบว่ามันจะมาในชื่ออื่นแต่ว่าจะมันมีการกล่าวถึงว่าเออไอแซมหลานฉันมันเป็นฆาตกรโรคจิตอะไรอย่างงี้ไปอย่างเงี้ยแต่ว่ามันคือมาครบแก๊งอ่ะแก๊งเพื่อนกัปตันอเมริกาแล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่มันเหมือนไอสไปสปีเกลจากคาวบอยบีบ๊อบอย่างเงี้ยก็มาจากเวอร์ชัน Netflix อย่างเงี้ยมาแล้วแบบชุดแบบสไปสปีเกลมาเลยอย่างเงี้ยแล้วมันทำแบบป่วนดีทำเหมือนแบบนักข่าวนี้มันรู้จักกัปตันมานานแล้วมันก็แซวว่าพวกนายเปิดห้องกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบแซวเหมือนไอตอนกัปตันอเมริกา
อ่ะ
Civil War ที่มันอยู่กับไอ
เพื่อนๆมานะ
อ่าใช่ฮะแบบ feel งั้นเลยแล้วผมชอบมาก
คือเรื่องนี้พี่คิดจะดูหลายรอบแล้วเว้ยไม่มีเวลาดูมันเห็นเขาโดนสับเยอะอยู่ว่ามันมันมันจืด
ก็ หนังมันจืดไม่มีอะไรมีแค่ไอฉาก cameo เนี่ยที่ดีแล้วก็ cameo ท้ายเรื่อง
เออเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
เป็นเรื่องที่ cameo ดีแต่ตรงอื่นก็ธรรมดามาก
น่าก็พอพูดแล้วก็น่าดูฉากนี้อยู่นะ
อ่า
น่าจะน่าจะปั่นอยู่
คราวนี้แล้วมันไม่ใช่มาสั้นๆเลยนะมาประมาณหลายนาทีอยู่
น่าจะปั่นอยู่น่าสนใจ
ปั่นมันมันเล่นกันเองสนุกอยู่ฮะ
แล้วอ่ะอันสุดท้าย
อ่า
ของพี่แล้วกันขอเป็นเรื่อง Gladiator
อ่าหนังในตำนานนะฮะ
เอ้ย Gladiator แถวตอนเรื่องเดียว
อ่า
ลองต้องฉากพวกนี้เราฉากฉากสู้อะที่คนชอบชอบกันอะมันจะมีอยู่สองอัน
อ่า
ตอนแถวตอนเล็งเดียวสู้กับไอ้ฐานขี่รถม้า
อืม
เออลากรถม้าอันนั้นก็เท่
อ่า
เออ single column
อ่าฮะ
เออแม่งแบบแล้วเพลงมันบิ้วพี่ว่าเนี่ยเป็นตัวอย่างของการว่า sound ช่วยได้เยอะ
อ่ามันตึงตึงตึง
เออตึงตึงตึงเท่
อ่า
เท่แบบเท่ชิบหายแล้วก็ตอนพระเอกสู้อีกตอนก่อนที่จะประลองกันใหญ่เงี้ยตอนพระเอกสู้ดาบฟันมันดูรุนแรงเอาง่ายทุกฉากที่มันสู้อ่ะมันค่อนข้างรู้สึก
ฮะ อ่ามันทำเรียวแล้วมันดูดิบมาก
และน่า เออ น่าประทับใจเอ้ยแต่เคยเห็นที่เขาจับผิดเปล่า
ฮะ
มันมีจับผิดใหญ่ๆสองอันนะ
จะผิดด้วยเหรอ
เออมีจับผิดใหญ่ๆสองอันนะ
อันนี้ไม่เห็นแล้วฮะ
อันนี้พูดเฉยๆก็คือมีอันนึงอ่ะในฉากโคลอเซียมอ่ะ
อืม
ไอฉากที่มันฟันเดือดๆหน่อยอ่ะเออที่มันตอนแรกๆเลยนะที่มันสู้ในโคลอเซียมครั้งที่สองมั้งที่มันฟันเดือดๆอ่ะ
อ่าฮะ อ่า
ถ้า pan กล้องออกอ่ะแล้ว stop อ่ะมึงจะเห็นคนใส่ยีนเนี่ยยืนยืนอยู่กับกล้องเหมือนมุมบดไม้
ติดมาถ้าติดมา
ติดมา ส่วนอีกอันนึง ไอ้จำฉากรถม้าได้ป่ะ
อ่าอันนี้ไม่ชัวร์เท่าไหร่
ไอ้ฉากรถไอ้ฉากรถม้าที่ single column อ่ะ
อ๋ออ่ะ
เออ มันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งไว้ที่รถม้ามันแบบไถลอ่ะ
ฮะ
มึงจะเห็นถังไนตรัสอ่ะ
ฮะ
อยู่บนรถม้า
โอเค
มึงลองไปดู
อ๋อที่รถมันเอียงมันอะไรอย่างนี้ได้ก็เพราะมันติดในตัด
เออลองไปดู มึงลองไปดูมันจะมีถังไนตรัสอยู่เห็นไหมเห็นชัดสัตว์
ก็ว่าไปรถบัสมันดูคล่องอย่าง
เห็นชัดมาก เป็นถังเลยเว้ยเบิ่มเลย
<laughs> รถบัสติดในตัดนี่เองอะไรมันเอียงได้
เป็นแบบเป็นถังเบิ่มมันอาจจะเป็นถังแก๊สด้วยได้มั้งแต่ถังเบิ่มเลยคือเห็นเห็นชัดมากซึ่งซึ่งกูคิดว่ากูเห็นตั้งแต่รอบแรกแล้วด้วยอันเนี้ยเห็นตั้งแต่รอบแรกแล้วแต่ว่าลืม
อ่าฮะ อ่า อ่าผมไม่ได้สังเกตเลย
เออเพราะ เออรอบไอไอไอคนน่ะอาจจะต้องหายากนิดนึง
อ่า
เออแต่ไอไอถังไนตรัสเนี่ยหาง่ายมาก
ฮะ
คือแค่มึงมองจับตาดูดีๆมึงจะเห็นเลย
โอเคเดี๋ยวผมต้องลองกลับไปซ้ำดูละ
เออมึงจะเห็นทันทีเลย
แล้วได้ข่าวว่ากระเดเตอร์กำลังภาคสองกำลังทำอยู่
ไม่อยากให้ทำเลย
ก็ดูว่าจะสานต่อตำนานหรือว่าจะมาลบล้างตำนานนะ
คืออะไรที่มันดีอยู่แล้วมันก็ ไม่จำเป็นต้องเป็นภาคสองได้ปะคือ
อืม
มึงก็สร้างอันใหม่ไปเลยดีวะ
นะอันใหม่อาจจะแบบอยู่ในจักรวาลเดียวกันผม
ทำไมทำไมต้องเป็นภาคสอง
อืม
ทำไมไม่ทำอันใหม่ไปเลย
ผมว่าที่มันภาคสองว่ามันแน่นอนว่ามันขายง่าย
ขายง่ายไง
เรื่องการตลาด
ก็ที่ที่ใช้แฟรนไชส์กันที่ทำภาคต่อกันเนี่ย
อืม
ก็เรื่องการตลาดทางนั้นอะ
อ่าใช่
หลายๆอันก็คือแบบรีเมคไปหมดเคยเห็นว่าสมัยเนี้ยเวลาทำอะไรมีชื่อเรื่อง
อืม อ่า
แล้วไม่ก็มีชื่อภาค
อ่า
ซึ่งไม่ไม่เกี่ยวยี่อะไรกับเรื่องเลย
อ่าใช่
ทำไมการตลาด
ได้มันขายง่ายมันมีชื่ออยู่แล้วมันติดตลาดอยู่แล้ว
ไม่ค่อยชอบมันน่าเกลียดเกินว่ะไอ้พวกเนี้ยอ่ะหลุดเรื่องเฉย
อ่า <laughs>
โอเคครับ
ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ
ก็ประมาณนี้ครับผม
ครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเรามีระบบที่เรียกว่าสมาชิกแล้วนะครับถ้าหากเพื่อนๆอยากเป็นกำลังใจให้กับเราก็สามารถกดให้เราได้นะครับหรือจะกดเป็น Super Thanks แทนก็ได้ครับ
ใช่ครับแล้วเพื่อนมีเรื่องสนุกสนุกในดวงใจเรื่องไหน
มีฉากไหนที่เป็นฉากที่น่าจดจำของเพื่อน
ใช่ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วย
ใช่ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ